พี่น้องที่รัก คนเราจะมีชีวิตอยู่ช้านานแค่ไหน ไม่สำคัญเท่ากับว่า เรา ต้องมีความอุ่นใจ ว่าเราต้องได้อยู่กับพระเป็นเจ้า ตั้งแต่ในโลกนี้แล้ว เพราะฉะนั้น เราต้องทำตัวให้ดีที่สุด มีความมานะพยายามจะเป็นคนดี ตามที่พระสอน เท่าที่จะสามารถ รักชีวิตของตัว ภูมิใจในชีวิตตัวที่พระให้มา อย่าไปคิดน้อยอกน้อยใจตัวเอง ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามา และก็ให้พยายาม มองเห็นคนอื่นเขาเป็นพี่เป็นน้องกับเรา อย่าไปตั้งแง่โกรธเกลียดผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นคนที่เขาด้อยกว่าเรา หรือคนที่เขาเด่นดีกว่าเรา ใครเขาจะผิดบกพร่อง เราก็ต้องรู้จักให้อภัย มีความเข้าอกเข้าใจ ใครเขาจะเบียดเบียนข่มเหงเรา ก็ให้พยายามหลบเลี่ยง อย่าได้ไปตอบโต้ทำร้ายเอาคืนเขา มีอะไรที่เราจะทำดีเพื่อสังคมส่วนรวม ก็ให้พยายามทำ ทำจนกว่าวันเวลาของเราจะค่อยๆหมดไปในชีวิตนี้ แต่ไม่ว่าจะอยู่ในชีวิตวันไหนเวลาใด ก็ให้คิดอยู่เสมอว่าเราเนี่ย มั่นใจว่าพระ จะไม่ทอดทิ้งเรา เราจะอยู่กับพระองค์เสมอ นับแต่เวลานี้ อยู่พร้อมๆกับเพื่อนพี่น้องของเราเนี่ยทุกคน ไม่ว่าคนดีคนไม่ดี เราก็หวังดีอยากจะให้ทุกคนอยู่กับพระด้วยกันทั้งนั้น และเมื่อวันหนึ่งใครคนใดคนหนึ่งจะต้องจากโลกนี้ไปก่อนหรือหลัง เราก็มั่นใจว่าเราเนี่ย จะกลับไปพบกันอีกเมื่ออยู่พร้อมหน้ากันในสวรรค์นิรันดรนั่น นั่นแหละพี่น้องให้เราพยายามใช้ชีวิตของเราอย่างนั้น ด้วยความคิดอย่างนี้ในชีวิต วันนี้เรายังมีชีวิตอยู่ เราก็ใช้ชีวิตเหมือนอยู่กับพระ พร้อมกับเพื่อนพี่น้องของเราในโลกนี้ ถ้ามีใครต้องละจากโลกนี้ไปก่อนเรา เรา ก็รู้ดีว่าเขาไม่ได้หายไปไหน นอกจากยังอยู่กับพระ พร้อมกับเราเหมือนเช่นเดิม เพียงแต่เราไม่สามารถจะมองเห็นเขาในโลกนี้ เหมือนอย่างคนที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นเอง แต่วิญญาณของเขาทุกคนที่จากไป ก็ยังอยู่กับพระเหมือนเช่นที่เคยอยู่ตอนยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้น ถ้าเราแต่ละคนพยายาม จะเป็นคนดีเท่าที่สามารถ พระเป็นเจ้าก็จะเมตตาเรา โดยพระเยซูเจ้าจะพาเราให้ไปอยู่กับพระ เรากับเพื่อนพี่น้องของเราทุกคน จึงอยู่ด้วยกันด้วยความรักกับพระ ตั้งแต่ในโลกนี้ ที่เราพยายามทำให้เป็นสวรรค์ ด้วยการรักกันและกันแล้ว และถ้าใครต้องตายจากไปก่อน เราก็แค่ไม่เห็นเขาแล้วเท่านั้น แต่วิญญาณของเขาก็ยังอยู่กับพระ และกับเราเหมือนเดิมในสวรรค์ที่มองไม่เห็น สวรรค์ก็อยู่ตรงนี้นี่เองพี่น้อง ส่วนเรา ยังมีชีวิตอยู่ในโลกที่มีสวรรค์ซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นแหละ ขอให้เราเชื่อมั่นในพระเยซูเจ้าของเราเถิด คนเรานะพี่น้อง จะมีชีวิตสั้นยาว จะตายเร็วตายช้าไม่สำคัญ ขอให้เวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ พยายามทำชีวิตของตัวให้ดีที่สุดเท่านั้นแหละ ทุกคนต่างก็มีสิทธิ์ที่จะเอาชีวิตรอดพ้นปัญหาในโลกไปได้ ด้วยความนึกคิดที่ดีอย่างนี้ ถึงชีวิตจะลำบากแค่ไหน ไม่ว่าปัญหาจะหนักหนาสักเพียงไหนก็ตาม เราก็จะยังคิดได้ว่าชีวิตของเรามีค่าเสมอ เพราะเราต่างก็มีสวรรค์เป็นของเรากันแล้ว เราก็จะได้มีกำลังใจอดทนใช้ชีวิตของเราให้ดีที่สุด จนกว่าจะหมดวันเวลาของเรา จนกว่าพระจะให้เราจบสิ้นวันเวลาของเราในโลกนี้ วันเวลาของคน มีความเชื่ออย่างพวกเรา จำต้องจบลงในโลกนี้ก็จริงพี่น้อง แต่เราไม่เคยหมดวันเวลาที่จะอยู่กับพระ และกับพี่น้องของเราทุกคนในสวรรค์ตลอดนิรันดร์เลย พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ